สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ 9 เมษายน เป็นสูตรปักหลักนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับให้ไว้เข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับ ปักหลักหน่วยบน 3 ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ 9 เมษายนกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ มาเริ่มกันที่หลักร้อย3ตัวนะครับ หลักร้อย3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาด้วยกัน4งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อย3ตัวเลข0เลข2เลข7หลักร้อย4ตัวนะครับเข้ามาด้วยกัน5งวดนะครับสูตรนี้ สรุปนะครับปักหลักร้อย สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ3ตัวได้0 2 7 4ตัว0 2 3 7มีเลข0นะครับกับเลข2ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร สิบบนนะครับ3ตัวสูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน4งวด 10 บน 3 ตัวเลข 9 เลข 2 เลข 3 สรุปนะครับ 10 บน 3 ตัวได้ 9 2 3 4 ตัว 2 7 9 0 ก็มีเลข 2 กับเลข 9 นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ต่อไปหน่วยบนนะครับ หน่วยบน 3 ตัว ตัวนี้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้วกัน 1 งวดนะครับที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอีก 4 งวดรวมเป็น 5 งวด หน่วยบน4ตัวนะครับ ได้2 5 8 1สรุปนะครับหน่วยบน3ตัวได้7 8 2สูตรเก่านะครับเข้ามา1งวดแล้วก็4ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ2 5 8 1ก็มีเลข2นะครับกับเลข8ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ2ตัวบนตรงๆก็จะได้ด้วยกัน4ชุด2 2 2 8 9 2 9 8สูตรต่อไป10ล่างนะครับ10ล่าง3ตัวเป็นสูตรใหม่ ก็สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับสำหรับ10ล่าง เข้ามาด้วยกัน4งวดนะครับสูตรนี้ ปักหลัก10ล่าง3ตัวเลข1เลข5เลข6 10ล่าง4ตัว เข้ามาด้วยกัน5งวดนะครับ สิบล่าง4ตัวนะครับ2 4 5 6สรุป10ล่างนะครับ3ตัวได้1 5 6 4ตัว2 4 5 6ก็มีเลข5กับเลข6นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ2ตัวล่างตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกัน4ชุด50 52 60 62ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับของหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ